ตอนนี้ก็ถึงวัดท่ามะขามแล้วครับ เราจอดรถไว้ตรงนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวไป กินข้าวกันตลาดโอ๊ะป่อยแล้วก็เดี๋ยวไปเยี่ยมญาติ โอเคโอ้โบสถ์สวยมากเลยข้างบน เดี๋ยวค่อยมาไหว้พระ ที่จอดรถก็ประมาณนี้ลงไปข้างล่างกินข้าว นี่มี ต่อไม้ใหญ่ ครับ บริเวณในวัดก็ประตูจะปิดแล้วไม่มีที่จอด รถตู้คนมา เนี่ยทำบุญได้ ร่วมสร้างโบสถ์ เต็มนะครับ ที่จอดรถในวัดเต็มแล้ว ไม่ให้เข้าแล้วเนอะ ออกมานอกวัดก็นี่เลยครับ ตลาดป้ายตลาดอยู่นี่เลย ตลาดโอ๊ะป่อยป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 อย ไปข้าม เชิญ เราเน้นกินข้าว เต็มแล้วครับเราโชคดีอยู่ สวัสดีจ้ะ นี่ครับ แยกทางเข้า โหร่มเย็นอะ ฮะ
ไม่เอาน้ำเข้าเอาใส่กระเป๋า
กาแฟเปล่าเราไว้นะ เขาไม่ให้เอาน้ำเข้ามากินเนาะ อุดหนุนชาวบ้าน คนเยอะมากอ่ะนี่เพิ่งจะ9 โมงกว่าเกือบ10 โมงอ่ะ นี่ถ้าเกิดเป็นช่วงท่องเที่ยวนี่แน่นขนาดเลยนี่ เนี่ยมีชุด พี่น้องกะเหรี่ยง เคเล่น กินข้าวหิวข้าว ถ้าจะกินข้าวนี่ไม่ได้คงไม่ได้กินดีแล้วเนี่ย <laughs> คนเยอะ บรรยากาศภายในครับหากินเอาตามสะดวก ผัดไทยร้านไหนไม่รู้ เนี่ย เขาเรียกว่าที่ห้อย โอ้ ร่มรื่นดีนะ เพราะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ขนมครก มีข้าวมันไก่ ก๋วยจั๊บโบราณ น้ำแข็งใส เนี่ยพี่น้องชาวกะเหรี่ยง ตัวจริงตัวปลอมไม่รู้อะ เนี่ย นี่กาแฟ นี่กาแฟ กาแฟเวียดนาม นี่อะไรอ๋อทองม้วน
ตามหาผัดไทย
เออตามหาผัดไทยอยู่ไหนไม่รู้ หิวข้าวแล้วเนี่ย โอ้ยที่มี ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวโอ่ง ก๋วยเตี๋ยวไก่ ร้านนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ นะ นี่เขาเก็บปากหม้อครับ25จ้า หาผัดไทยกัน ตามหาผัดไทยนี่อะไร ข้าวเหนียว เอาดิ กินอะไรก็เอาเลย ที่เห็นมาก็มีลำธาร โอ้ยข้างล่างดีไว้ น่าต้มกาแฟมากเลย แม่น้ำชี แม่น้ำชี จามจุลีใหญ่ทำร่มรื่น นี่ไงผัดไทยจัดเลย กินผัดไทย นี่ครับผัดไทย ผัดไทยร้อนๆนี่อร่อยไม่อร่อยดูก็ อร่อยแน่นอน เห็นไหมดูคนผัดกับอร่อยแน่ๆ นี่ครับ เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงจ๊ะเนี่ย
เปิดร้านตั้งแต่ตี 4 ค่ะ
โอ้ตี 4เลย
กว่าจะเตรียมอะไรเสร็จก็พอดีเลยค่ะลูกค้าลงมา
ลูกค้าลงมาพอดีเลยคนเยอะตั้งแต่เช้าเลยโอ้โห
เรื่อยๆเลยค่ะแต่วันนี้จะเยอะกว่าเมื่อวาน
วันอาทิตย์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะจะเยอะกว่าวันเสาร์
เอ๊ะเอาอย่างละจานแล้วเราไป
อาทิตย์
เออ
กิน
วันอาทิตย์คนโคตรเยอะ
เอาอย่างละอันละอันไปก่อน
เออใช่ เราก็กินหลายๆอย่างครับ ค่อยๆชิมไปเรื่อย จานเท่าไหร่จ๊ะ อ๋อจานละ30 บาทเนาะยิ้มหวานสิ <laughs> ยิ้มด้วยตาก็โอเคแล้วคนไทยยิ้มได้ด้วยตาเนี่ยตายิ้ม ปิดปากก็ยังเห็นตายิ้มได้
ไปนั่ง
ตัดสินใจมากินก๋วยจั๊บโบราณครับ ขายยังไงวะ35 บาท จานละ35 บาท โบราณ
กินอะไรกันล่ะ สาวๆกินนี่ละก๋วยจั๊บละ
นี่ครับหม้อดินครับ นี่ครับ จับหม้อดินทุกอย่าง35 บาทครับ อันนี้ไส้หมู อันนี้เนื้อหมู อันนั้นเต้าหู้อันนั้นไข่ นี่ครับโอ้ย ไปตามแม่ไประวังลูก ไป ไหนริมนู้นริมนู้นระวังชนนู้นไปนู้นลูก ไหนเมย์ยืนตรงนี้หันหน้าให้พ่อหน่อยเมย์หันหน้าให้พ่อหน่อยเร็ว กับริมน้ำนะครับ มีแดดหน่อยก็ได้ไม่ร้อนเท่าไหร่ อ้าวบรรยากาศดีๆข้างล่างก็ได้ไหมเนี่ยข้างล่างนู่นดีกว่าไป นู่นนู่นนู่นข้างล่างเลยไป ข้างล่างดีกว่ามีที่นั่งอยู่ไป เลือกเยอะๆนี่แหละ ในที่สุดเราก็วนมาที่เดิม
ที่เดิมเหรอ
ที่เดิมลงข้างล่างถอดรองเท้าด้วย <laughs> แม่ดูแลคนแก่ด้วย ได้ไปเถอะไปถึงแล้วเนี่ย โอ้บรรยากาศกินวันนี้แบบ อลังการมากอ่ะ ก็นั่งตรงขอบอย่างนั้นอ่ะเนี่ยตรงนี้ไง ข้างล่างนู้นก็ได้ไป
นี่ค่ะ
เป็นไงลูกอะไรอร่อยมั่ง ไหนลองได้ผัดไทยได้ลองตักชิมดิ อีซ้ายอีซ้ายผัดไทยอร่อยเส้นเหนียวนุ่มมากอะ เป็นไง ลำแต๊ะแต๊ะนี่อะไรอีก นี่อะไรนี่หมูย่าง หมูย่างกับน้ำจิ้มอ่ะ ก๋วยจั๊บมาก๋วยจั๊บมาก๋วยจั๊บมาลองเลยมา เป็น
ยกตัว
เชลชวนชิมหน่อย นี่ครับนี่ครับอร่อยนะเนี่ยคำบอกเล่ามาตามคำบอกเล่า ลำแต๊ะแต๊ะ แมวแวว เดี๋ยวซื้อผัดไทยเพิ่มผัดไทยอร่อย เส้นเหนียวนุ่มมากเลย นี่ขนาดไม่ได้ปรุงนะเนี่ย
เอ๊ะมันมีที่ปรุงอยู่ข้างๆ
เออ
ลืม
เดี๋ยวขอกินก่อนนะ บรรยากาศตรงหน้าก็ ไม่ร้อนนะกำลังโอเคละรับได้ นี่ต้องมาช่วงหน้าหนาวจริงๆอ่ะ ดูสินค้าชาวบ้านทำมือครับ นี่ครับทอกันเห็น มืออาชีพเลย มาดู ไอติมโบราณนี่ครับ
แค่ละ10 บาทครับ
แท่งละ10 บาทครับ ไอติมตัดครับ
นี่ไงกินด้วยกัน
คนขายไม่โบราณนะคนขายวัยรุ่นน่าดู ครับข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ไหมคะ
องค์อย่างเท่ครับ แล้วก็ดูแม่ค้าแม่ค้ายิ้มด้วยตาเห็นไหม คนไทยไม่เห็นปากยิ้มแต่ตาก็ยิ้มได้นะเนี่ย ไก่ตัวนี้อยู่มานานเลยนะเนี่ย นี่ครับ นี่ ถูกต้องครับภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าอะไรครับ ฮะ เดี๋ยวนะมันได้ยินไม่ชัดแป๊บนะ อ๋อ นี่ครับภาษามีกระช่างนากุ้ง มีกระช่างนากุ้งนะครับนี่ ครับอร่อยไม่อร่อยต้องดูคน กลับไปกลับมา นี่ครับ นี่ลูกสาวมาช่วย ไม่ใช่ โอเคน่ารักมาก ไม่ใช่นะคะ นี่ครับ ข้าวแดกงา มีสิภาษากะเหรี่ยงใช่ไหมมีสิ มีสิ เวลาอยากให้ละเอียดดีๆเนี่ยต้องนึกถึงหน้าใครครับเนี่ย ฮะ จริงดิ โมโหไงมันต้องโมโห มีสิ กะเหรี่ยงมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวก่อนนะ จะมีผัดเผ็ดหมูป่าค่ะแกงมะเขือเหลืองไข่ไก่แล้วก็
อ๋อ นี่ยังไม่ใช่อาหารกะเหรี่ยงจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าส่วนมากเขาก็จะทานเป็นพวกสมุนไพรอะค่ะลูกค้า <laughs> จะเน้นเป็นสมุนไพรอะค่ะ
อาหารภาคกลาง ไม่ค้ายิ้ม อ่าฮะ
จะก็จะคล้ายๆอาหารไทยทั่วไปนะคะ
จ้ะโอเคกินข้าวแล้วจ้า
มีการได้ค่ะ
มันดูบ้าบิ่นวินเทจครับ นี่ครับโอ้เต็มหม้อเลยแม่ นี่ดูคนขายครับโคตรเท่อะ คนขาย ขายยังไงจ้ะแม่ ชิ้น
ชิ้นละ25 บาทจ้า
เอาชิ้นหนึ่งจ้ะแม่
เอาทางนี้เลยจ้า
นี่ครับไปครับได้บ้าบินไปก็จะตัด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 ใส่ถุงกลับบ้านอย่างนี้ครับ โอ้ว้าว
ได้แล้วค่ะ
นี่ครับ25 บาทนะจ๊ะ ตลาดโอ๊ะป่อยครับแค่มาดูคนแค่ขนมครกก็สนุกแล้วครับ ใช่ไหม
ค่ะใช่ก็ได้ค่ะพี่
ใช่ก็ได้ค่ะ มาดู เห็นปิดปากเห็นแต่ลูกตานี่นึกว่าสาวเกาหลีนะเนี่ย ไม่ได้กินครับหอมกลิ่นครับ แล้วก็ร้อนด้วยครับ
รับส่งสุกไหมคะ ตอนนี้จะว่างเฉพาะหน้าหลวงนะ
เข้ามาร้านนี้เพราะว่าหน้าแม่ค้าอะไรเนี่ยใสกิ๊ก
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับใสไม่ใสดูใกล้ๆ
ค่ะ
นี่เป็นคนกะเหรี่ยงจริงใช่ไหม
อันนี้คนไทยค่ะแต่โซนนี้เป็นสินค้าโอท็อป
อ๋อนั่นไง โอเคโอท็อปอย่างนี้นะ
นะคะ
ใบบัวบกผสมน้ำผึ้งใช่ป่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
ก้อนสีอะไร
หน้าแม่ค้าบอกคุณภาพสินค้าครับ
สีเขียวใสๆใช่ไหม
มาอยากใสแบบแม่ค้าเปล่า
เคยนึกว่าใส่ อันนี้เรา
หัวหน้าเผ่าครับผม
ครับผม
มีนอด้วย
อ่า
หมวกนี้เรียกว่าอะไรนะพี่
หมู่หัวหน้าเผ่าฮะ
ชื่อภาษากะเหรี่ยงมีปะ
ฮะ คุบุ
คูบุ
อ่า
นี่ครับ
ฮะ
หัวหน้าเผ่าเท่านั้นที่จะมีนอเดียว
ครับครับ
นี่ครับ
โอเค
อ๋
ขอบคุณครับ
อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอถ่ายรูปกับหัวหน้าเผ่าหน่อยนะคะ
ได้ฮะได้ฮะ
นี่ครับมีคนดังครับนี่
โอเค
หัวหน้าเผ่าคะ
ฮะเอาได้นี่นี่
ไม่ครบเดียว
นี่ นี่ครบ ฮะ
มูฟครับมูฟเคลื่อนไหวครับ
โอเคโอเค
เคลื่อนไหวครับเคลื่อนไหว โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครับผมครับครับ
ทำอะไรคะเนี่ย
ครับ
เป็นประธาน
เป็นผู้ใหญ่บ้านฮะ
อ๋อยินดีรู้จักค่ะ
ก็เข้าทางเข้ามาแล้วครับจุด นี่แหละครับจุดสังเกตหน้าอะไร จะมีชุดกะเหรี่ยงเพียบเลยเนี่ย นี่ครับขายของจำหน่ายแบบของฝากกะเหรี่ยง ได้ไหมลูกไปเจอดาราคนไหนอะใครอะ
ได้แล้ว
ไหนดูดิดูดิ
ไม่เอาจมูก
ใครวะ ใคร
ไม่พ่อไม่รู้จักหรอก
ไหนดู
ไม่ถ่ายให้เราเดิน
เออได้อย่างนั้นแหละ ตรงนี้ก็เป็นจุดใส่บาตรนะครับพระล่องแพมาตรงนี้ครับ ล่องแพมาไม่ไกลนู่นเอง ก็มาขึ้นตรงนี้ นี่จุดขึ้น โอเคโอ้ต้นไม้อะไรนี่ใบมันขึ้นสวยดีเว้ยดูดิ ขึ้นระยะนะ เถาวัลย์มัน เออไม่เห็นหรอกปะ
มะขามนี้ และพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งหลาย จงมารวมกัน เป็นตบะเดชะปรวะปัจจัย ดลบันดาลให้ทุกของลูก พ่อแม่เป็น ครูบาอาจารย์ของลูกของลูกเพราะนั้นหนูต้องเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่นะหนูนะลูกก็เหมือนกัน เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ เห็นไหมจุดความสมลูก พ่อแม่เนี่ยเป็นพระอร
บริเวณทางลงหน้าโบสถ์ครับก็จะมีหน่อไม้แม่ตะเคียนแม่สร้อยระยะนะครับนี่ครับ โอ้โคนใหญ่มาก นี่ครับ แม่สร้อยระยะ คอยดูแลพื้นที่นะ นี่ครับเปิดเริ่มเลย ไม้ตะเคียน มาทั้งรากทั้งโคน นี่ครับอยู่หน้าโบสถ์นี่ครับ